ยินดีต้อนรับสู่ AJ CAR GARAGE ศูนย์รวมของคอนเทนต์ยานยนต์สุดล้ำ ที่เราจะพาคุณไปสัมผัสโลกของยานพาหนะแห่งอนาคต เทคโนโลยีขับเคลื่อนอัจฉริยะและเครื่องยนต์สมรรถนะสูงที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าของวงการยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวอย่างละเอียดกับรถ SUV หรูสีแดงรุ่นอนาคตปี 2026 ที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ ผสมผสานความสวยงามพลังและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันรถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหราและความชาญฉลาดทางวิศวกรรมสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์เหนือระดับ รถ SUV หรูสีแดงแห่งปี 2026 นี้มาพร้อมการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ดุดัน สมรรถนะอันทรงพลังและเทคโนโลยีอัจฉริยะระดับสูงการออกแบบภายนอกคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์อย่างสมบูรณ์ ตัวรถมีเส้นสายที่โค้งสวยและทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังโครเมียมขนาดใหญ่และไฟหน้าแบบเลดอัจฉริยะที่ให้ความสว่างชัดในทุกสภาพอากาศ สีแดงเมทัลลิกสะท้อนแสงตัดกับรายละเอียดโครเมียมดำเพิ่มความหรูหรา โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนคอมโพสิตเพื่อความแข็งแรง น้ำหนักเบาและประหยัดพลังงาน ด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบคู่ที่ให้พลังถึง 520 แรงม้าสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง 4.8 วินาทีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะทำงานร่วมกับเทคโนโลยีปรับแรงยึดเกาะอัตโนมัติ ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมือง ทางลาดชันป่าฝนหรือพื้นทรายระบบช่วงล่างแบบอิเล็กทรอนิกส์สามารถปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนนและมีให้เลือกถึง 3 โหมด คือ Comfort Sport และ Off-Road เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลหรือหนึบแน่นได้ตามต้องการภายในห้องโดยสารของ SUV รุ่นนี้ คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูง เบาะหนังแท้ปรับอุณหภูมิได้มาพร้อมระบบนวดและหน่วยความจำพาโนรามา Glass Roof ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง ภายในตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม แผงหน้าปัดเป็นจอ OLED แบบเต็มความกว้างที่รวมทั้งหน้าปัดและระบบอินโฟเทนเมนต์เข้าด้วยกัน รองรับคำสั่งเสียงและการสั่งงานด้วยท่าทาง ระบบเสียงระดับพรีเมียม 24 ลำโพงพร้อมเสียง 3D สร้างมิติของเสียงที่สมจริงระบบไฟแอมเบียนปรับสีได้หลายเฉดและระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิในแต่ละที่นั่ง เทคโนโลยีของรถรุ่นนี้ถือเป็นหัวใจหลัก ระบบ AI อัจฉริยะช่วยขับขี่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่และสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ ระบบขับขี่อัตโนมัติรองรับการขับแบบกึ่งหรือเต็มรูปแบบด้วยเซ็นเซอร์เรดาร์ลิดาร์และกล้องรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงประกอบด้วย Adaptive Cruise Control ระบบรักษาเลน ระบบเตือนการชนล่วงหน้า และระบบนำทางแบบเรียลไทม์ผู้ใช้สามารถควบคุมหรือเช็คสถานะของรถผ่านแอปมือถือได้ทุกที่ เช่นระดับน้ำมันแบตเตอรี่ หรือสั่งสตาร์ทรถระยะไกล ด้านความปลอดภัยได้รับการออกแบบมาอย่างละเอียด โครงสร้างตัวถังแบบดูดซับแรงกระแทกหลายโซนช่วยลดแรงกระแทก มีถุงลมนิรภัย 9 จุดรอบห้องโดยสารระบบเบรกแบบรีเจนเนเรทีฟผสมผสานกับดิสคาร์บอนเซรามิกให้แรงเบรกที่มั่นคงและแม่นยำ ระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินอัตโนมัติจะส่งพิกัด GPS ไปยังศูนย์ช่วยเหลือทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ภายนอกตัวรถมีล้ออัลลอยดีไซน์อากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าอัจฉริยะที่ปรับตามทิศทางการจราจร มือจับประตูซ่อนในตัวที่ยื่นออกมาอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้เข้าใกล้ ด้านท้ายตกแต่งด้วยไฟเลดแบบเชื่อมต่อเส้นโครเมียมให้ลุคทันสมัย โหมดการขับขี่มีให้เลือกทั้ง Eco Comfort Sport และ Terrain ปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์พวงมาลัยและช่วงล่างตามสภาพถนน ระบบความบันเทิงภายในมาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 15 นิ้วรองรับการอัปเดตแบบ OTA รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทางอัจฉริยะที่อัปเดตข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์พร้อม Wi-Fi Hotspot และที่ชาร์จไร้สายในทุกแถวระบบ AI จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับและแนะนำเส้นทางหรือเพลงตามความชอบของผู้ใช้ ความอเนกประสงค์ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เบาะหลังสามารถพับเรียบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ประตูท้ายเปิดอัตโนมัติเมื่อเตะใต้กันชน ราวหลังคาพับเก็บได้เพื่อประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ รถยังสามารถลากจูงน้ำหนักได้มากกว่า 3,500 กิโลกรัมเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือกิจกรรมกลางแจ้ง ระบบแบตเตอรี่ของ SUV รุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี Solid State รุ่นใหม่ชาร์จได้ถึง 80%ภายใน 20 นาทีวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าได้กว่า 80 กิโลเมตร โดยไม่ปล่อยมลพิษ มีระบบเบรกชาร์จพลังงานกลับและแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาช่วยเก็บพลังงานขณะขับกลางวัน การออกแบบภายนอกคือศิลปะบนท้องถนน เส้นสายที่โค้งมนรูปทรงบึกบึนและลวดลายไฟเลดที่โดดเด่นสะท้อนถึงแนวคิดของรถหรูยุคใหม่ รายละเอียดทุกจุดตั้งแต่กระจกมองข้างแบบอากาศพลศาสตร์ เส้นหลังคาลอยตัวไปจนถึงเซ็นเซอร์ซ่อนที่เรียบเนียนกับตัวถัง ทุกอย่างถูกสร้างมาเพื่อความสมบูรณ์แบบ การขับขี่ของ SUV คันนี้ให้ความรู้สึกทรงพลังและมั่นใจ พวงมาลัยคมแม่นยำอัตราเร่งราบรื่นระบบเบรกตอบสนองดีเยี่ยมไม่ว่าจะขับในเมืองเส้นทางภูเขาหรือถนนทะเลทรายรถคันนี้มอบความมั่นคงและความสบายเหนือระดับในทุกสภาพถนน SUV หรูปี 2026 คันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสมรรถนะหรือความหรูหรา แต่มันยังเป็นเรื่องของความยั่งยืนและปัญญาประดิษฐ์ ระบบต่างๆ จะเรียนรู้รูปแบบการขับขี่ของผู้ใช้และปรับการทำงานเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด รถสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอดเวลาเพื่อให้ฟังก์ชันใหม่และปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยสรุปรถ SUV หรูสีแดงแห่งปี 2026 คือมาตรฐานใหม่ของความหรูหราสมรรถนะและเทคโนโลยีผสมผสานดีไซน์อนาคตกับความสบายและประสิทธิภาพระดับสูง เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความล้ำสมัย ความสง่างามและต้องการสัมผัสเทคโนโลยีแห่งอนาคตในวันนี้ นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของวิวัฒนาการทางยานยนต์ ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและมอบความเหนือระดับในทุกการเดินทาง ทุกครั้งที่ขับคือการสัมผัสระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีที่ลงตัวที่สุด หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และต้องการชมคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์แห่งอนาคต รถคอนเซปต์และเทคโนโลยีอัจฉริยะเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง AJ CAR GARAGE ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวสุดพิเศษ การทดสอบ และเนื้อหายานยนต์ระดับโลกกดติดตามตอนนี้ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว AJ CAR GARAGE เพื่อพบกับความตื่นเต้นของโลกยานยนต์อนาคตไปด้วยกัน